She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just
ทุกค น โอ้ยเสียง ตอนนี้นะคะอยู่ในรถนะคะ ระหว่างทางจะไปวัดไอ้ไข่เนาะ ก็คือวัดที่จริงเขาเรียกวัดเจดีย์นะคะ หลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะวัดไอ้ไข่ เพราะว่าดังมากนะคะ ใครมาขอเรื่องงานเรื่องอะไรก็คือสำเร็จทุกคน แล้วทุกคนก็จะมาแก้บนด้วยการจุดประทัดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในวัดกันนะคะว่าเป็นยังไง
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
อันนี้กำลังเดินเข้าไปนะคะ พอดีว่าน้องมาแก้บนเนาะก็เลยไปอีกทางหนึ่งนะคะ ทางสำหรับไปถึงอันนี้เขาก็จะมีตรวจเช็คอุณหภูมิแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราไปเพื่อวางของแก้บนก่อนค่ะ แล้วค่อยไปไหว้กันเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่สำหรับวางของแก้บนนะคะ พวกน้ำประทัดหรือว่าตุ๊กตาไก่นะคะ แล้วเราก็ไปจุดธูปไหว้ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็กลับมาเอาประทัดไปตรงที่ที่จะให้เขาจุดนะคะ ค่ะสำหรับใครที่มาไหว้หรือมาบนนะคะ ใช้ธูป3ดอกเนาะแล้วก็ดอกไม้นะคะ อันนี้สามารถเขาเรียกนะร่วมทำบุญได้ตรงทางเข้าเนาะ20-50 บาทแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ส่วนใครที่มาแก้บนเนาะให้ใช้ธูป1ดอกนะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ Item must have ที่เพื่อนๆต้องนำติดตัวไปด้วยนะคะ ก็คือ หมวกนะคะ พัดลมมือถือหรือพัดก็ได้นะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าเนาะทิชชู่นะคะแมส เพราะว่าอากาศข้างในร้อนมากค่ะเพื่อนๆ นะคะ ถ้าเป็นไปได้ถือน้ำเป็น1ขวดด้วยนะคะ น้ำเปล่านะคะ ค่ะพอเราไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปเอาประทัดที่เราวางไว้เนาะแล้วก็ถือไปยังจุดที่เขาจะให้จุดประทัดนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
She calls me day and night.
บี ถ่ายรูปมาค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะว่าคลิปอะค่ะก็เกรงใจ
I'm sorry, girl, you just don't make me feel right.
คนที่เขามานะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเนาะ
I never meant to make you cry, you were right.
แล้วก็ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
Just leave me be, I'm not gonna put up a fight.
บ๊าย บา ย
And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. There you were with you, it's still alive.